สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นำข่าวดีมาบอกทุกหมู่บ้านทั่วประเทศไทยครับ ปีงบประมาณ สองห้าหกแปด นะครับ รัฐบาลมีโครงการ เอส เอ็ม แอล โครงการนี้รัฐบาลจ่ายงบประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท ส่งงบตรงถึงหมู่บ้านเลยนะครับ หมู่บ้านละ สองแสน บาท สามแสน บาท สี่แสน บาท หมู่บ้านไหนได้เท่าไหร่ก็ตามขนาด ของหมู่บ้านครับ โดยเมื่อวานนี้ครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกแปด ที่ Impact Exhibition Hall เมืองทองธานีครับ จังหวัดนนทบุรี นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้เป็นประธานเปิดงานและมอบนโยบายโครงการ เอส เอ็ม แอล ซึ่งโครงการนี้พัฒนาต่อยอดมาจากแนวคิด โครงการพัฒนาศักยภาพหมู่บ้านและชุมชน เอส เอ็ม แอล ที่เริ่มต้นในสมัยรัฐบาลไทยรักไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ครับ นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่าหัวใจของโครงการนี้ไม่ใช่แค่การแจกเงินให้ชุมชน แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีสิทธิ์ร่วมกันตัดสินใจเพื่อชุมชนของตัวเอง โดยโครงการนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ ยี่สิบสี่ แล้ว และปัจจุบันกองทุนหมู่บ้านทั่วประเทศและชุมชนเมือง กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง มี เจ็ดหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ แห่งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีสมาชิกรวมกันทั่วประเทศนี่ สิบสาม ล้านคน พร้อมเงินทุนหมุนเวียนรวมกันกว่า สามแสน ล้านบาทครับ สำหรับโครงการ เอส เอ็ม แอล นะครับ อธิบายอย่างนี้นะครับ เป็นโครงการที่ ผู้นำชุมชน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน กรรมการ กรรมการกองทุนหมู่บ้านนะครับ ต้อง ทำโครงการขึ้นมา ตามเสนอตามหน่วยงาน รัฐ ที่ควบคุมกำกับกองทุนหมู่บ้านนะครับ เป็นโครงการพัฒนาหมู่บ้าน โครงการอะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งที่ ชุมชนประชาชนหมู่บ้านนั้นมีความต้องการ จากนั้นก็มีการ เสนอของงบประมาณ ผ่านการประชาคมจาก พี่น้องในหมู่บ้านชุมชน นะครับ ว่ามีความเห็นพ้องต้องกันว่าจะดำเนินการโครงการนี้เป็นงบประมาณเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ เมื่อ ชุมชนมีโครงการและมีการประชาคมเห็นพ้องต้องกันโดยพี่น้องในหมู่บ้านชุมชนแล้วว่าจะดำเนินการโครงการใด ก็ของบประมาณต่อไปผ่านช่องทางออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่งรัฐบาลจะจัดสรรงบประมาณปีงบประมาณ สองห้าหกแปด จ่ายโอนไป ให้หมู่บ้านตรงไปถึงหมู่บ้านเลย เสร็จแล้วหมู่บ้านก็ดำเนินการตามโครงการที่ ประชาคมหมู่บ้านกันไว้นะครับ โดยโครงการ เอส เอ็ม แอล ปีงบประมาณ สองห้าหกแปด นะครับ รัฐบาลจะพิจารณาจัดสรรงบประมาณตามขนาดของหมู่บ้านและชุมชนโดยแบ่งเป็น หมู่บ้านที่จะได้รับ สองแสน บาทต่อหนึ่งหมู่บ้านปีงบประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านขนาดเล็กหรือว่า S คือคือประชากรในหมู่บ้านนั้น มีไม่เกินห้าร้อยคนนะครับ อันนี้จะได้ สองแสน บาทนะครับ ส่วนหมู่บ้านที่จะได้หมู่บ้านละ สามแสน บาท เป็นหมู่บ้านขนาดกลาง หมู่บ้านขนาดกลางเนี่ยดูจากประชากรครับถ้ามีประชากรเกินห้าร้อยคนก็คือประชากรห้าร้อยหนึ่งคนขึ้นไป แต่ไม่เกิน หนึ่งพัน คน ห้าร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งพัน คนนะครับ อันนี้จะได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อไปพัฒนาหมู่บ้าน สามแสน บาทครับ ส่วนหมู่บ้านขนาดใหญ่ จะได้รับงบประมาณ ไปพัฒนาหมู่บ้าน สี่แสน บาทครับ หมู่บ้านขนาดใหญ่ดูจากประชากรครับ ถ้าประชากรในหมู่บ้านใด มีประชากร หนึ่งพัน คนขึ้นไปก็เรียกว่าเกิน หนึ่งพัน คนนั่นแหละครับ ทำโครงการขึ้นมาจะได้รับการจัดสรรงบประมาณ สี่แสน บาทสำหรับพัฒนาหมู่บ้านตามความต้องการของหมู่บ้านตามโครงการที่หมู่บ้านทำตามที่ประชาคมกันนะครับ โครงการ เอส เอ็ม แอล จ่ายเงินผ่านกองทุนหมู่บ้านนะครับกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมือง ที่มีการดำเนินการ อยู่นะครับรายละเอียดนะครับผู้ใหญ่บ้าน แต่ละหมู่บ้านทั่วประเทศไทยคงได้รับหนังสือแจ้ง รายละเอียดไปแล้วว่าเงื่อนไขของหมู่บ้านใด กองทุนหมู่บ้านใดมีสิทธิ์ได้รับ งบประมาณของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเขาจะมีเงื่อนไขอยู่ สามสี่ ข้อนี่แหละครับ ถ้าหมู่บ้านใด ตรงตามเงื่อนไขที่ หน่วยงานของกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมืองกำหนดนะครับ ก็จะมีสิทธิ์ทำโครงการและประชาคมหมู่บ้านและ คีย์คีย์ข้อมูลออนไลน์เพื่อของบประมาณต่อไป และหากว่า ผ่านการอนุมัติแล้ว หมู่บ้านก็จะได้รับการจัดสรรงบประมาณตามตัวเลขที่โชว์อยู่ในหน้าจอนี่แหละครับหมู่บ้านละ สองแสน บาท สามแสน บาท สี่แสน บาทตามขนาดของหมู่บ้าน ซึ่งเขาเรียกว่า เอส เอ็ม แอล นั่นแหละครับนั่นแหละครับ S ก็คือหมู่บ้านขนาดเล็ก M ก็คือหมู่บ้านขนาดกลาง L ก็คือหมู่บ้านขนาดใหญ่ นะครับ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการ เอส เอ็ม แอล ที่นำมาบอกมากล่าวท่านผู้ชมทางบ้านวันนี้ หากท่านผู้ชมทางบ้านท่านใด ยังไม่เข้าใจ เกี่ยวกับโครงการนี้สามารถสอบถามกับผู้ใหญ่บ้าน ได้นะครับเพราะว่าขณะนี้ผู้ใหญ่บ้านทั่วประเทศ คงได้รับการประสานงานเกี่ยวกับโครงการนี้ไปแล้วและกำลังอยู่ระหว่างดำเนินการ ของงบประมาณ เพื่อมาพัฒนาหมู่บ้าน ต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ